สีงามอลามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเห็น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เรานี้ควรสร้างวันจิตพยายามเยียดไม่ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเชียร์เอาไทยไม่หวั่นหวาดเพื่อพวกเราเรานักเรียนสวนกุหลาบ ใจมันคงซื่อตรงองอาจไม่ยอมพลาดว่าผู้ใด สีงามอลามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเห็น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เรานี้ควรสร้างวันจิตพยายามเยียดไม่ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเชียร์เอาไทยไม่หวั่นหวาดเพื่อพวกเราเรานักเรียนสวนกุหลาบใจมันคงซื่อตรงองอาจไม่ยอมพลาดว่าผู้ใด
วันนี้ก็มาดูน้องๆวอลเลย์บอลหญิงสวนกุหลาบนนทบุรีซ้อมกันอยู่นะครับ ก็ใกล้แข่ง แล้วก็ใกล้ชิงแชมป์แล้วก็ใกล้รักษาแชมป์ด้วย ไปดูการซ้อมกัน
เบี้ยวไปไหนอะดูเห็นไหมพอเบี้ยวปุ๊บไปทางนู้น จัดบอลให้ลงแข่งก่อนแล้วเราค่อยล้มไป เอ๊บ เอ๊บ ให้บอลลงแข่งก่อน เอ๊บ ไม่เดินไม่เดิน เอ๊บ แม่สายไปเลยเห็นไหม เอ๊บ
อบายมุขมีครบอะครับที่นี่
วันนี้เป็นการซ้อมเบาๆใช่ไหมครับ
เบาๆครับ
เพราะว่า ช่วงสอบด้วย
พรุ่งนี้เด็กจะสอบครับเบาๆชิวๆไม่ได้มีอะไรเยอะ
อ๋อ ไม่
เบาๆ
ยังไม่โหด
อาทิตย์หน้านะมาอัดได้เลยครับ
อยากดูโหดๆได้เจอแน่
อาทิตย์หน้ามาได้เลยครับ วันไหนก็ได้อาทิตย์หน้าเต็มๆครับ แล้วจะไม่เก็บเลย
ฮะ
จะไม่เก็บไว้เลยครับอาทิตย์หน้าจัดเต็มเลย
โอเคโอเค อ้าวฮอก อาทิตย์หน้านะ
ครับผม ที่หน้าเราเจอกันพี่
ออกจากคุกยังหมด
วันนี้วันนี้ประกันตัวมาแล้ววันนี้พี่ไปประกันตัวออกมา
เหมือนเหมือนคุณเฟิร์สเลย
กลับมา
เข้าบ้านไม่ได้
ไม่เราขังเขาไว้
ขังไว้ในบ้าน
มามาขังไว้ในบ้าน
เหมือนคุณเฟิร์สเลย ไม่เหมือนผมสักคนเลยเนี่ย
ไม่ เขาเป็นห่วงลูกเมียไงยอมให้ยุงกัดแทน
ครับ โอ้น่ารัก
อย่าไปกัดลูกเมียเขากัดกูแทนนี่
เป็นพ่อที่น่ารักมากเลยสุดยอดจริงพี่ผม
ไหน ดูแขนดิ
พี่ผมแน่นอน
ขาต่าง ขาต่างหากเม็ดเต็มเลย
ยอมให้ยุงกัดแทนลูกอย่ามากัดลูกผม
น่ารักที่สุดนะพี่ผมน่ารักที่สุดเลยโอ้สุดๆยอมยอมยอม นี่แหละครับวิสัยนักกีฬาครับ เป็นอย่างนี้หมด ผมว่าพี่แก้วก็ไม่รอดงั้นแหละ
แผลไม่หายเลย
ส่งเข้าไปนี่อย่าสักแต่ว่ารับมันก็ไม่ครบสักทีแต่ละ action ไหม พยายามส่งเข้าไป มันจะได้ครบ เราทำไปเรื่อยมันจะครบเนี่ยก็ทำไปงั้นน่ะพยายามส่งเข้าไป ไม่ว่าจุดไหนก็ส่งเข้าไป เดี๋ยวมันก็เสร็จ
ไม่ยอมมองหน้าเลย ไม่ยอมมองหน้ากันเลย
ทำไม
ไม่ยอมมองหน้ากันเลย การบ้านเยอะมากนะครับอันนี้ทำทำหรือว่าลอก
อันนี้แก้ค่ะ
<laughs> โค้ชครับทำไมนานจัง
ตี ก็
เขาก็สิบห้าทีไม่เหรอ
ก็มันมีจุดครับ ก็ต้องรับให้ลงแผ่น
ถ้า
แผ่นที่เราวาง mark ไว้ ถ้าไม่ลง
แผ่นแผ่น
ครับใช่ ถ้าไม่ลงก็ไม่นับ มันก็เลยนาน เหมือนเหมือนน้อยแค่สิบห้าแต่รับจริงเป็นร้อย
คนละหรือว่าหรือว่าทั้งทีม
ทั้งเนี่ยสามคนสิบห้าแต่รับจริงแล้วก็เป็นร้อยครับ
ใครก็ได้ลงนับหนึ่ง
ครับใครก็ได้ลงนับหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โห
สาหัสครับสาหัส
มันเลยนาน
อืม
นะเพราะเนี่ยจริงๆแล้วก็รับไปเป็นร้อยแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ผมถ่ายหลายรอบแล้ว
อ่ะยังไม่เปลี่ยนชุดเลย
แต่ยังไม่ลงไม่ลงตรงนี้
ครับไม่ลงจุดไม่ลง mark
ถ้าใกล้ๆถือนะใกล้ๆนับไหม
ไม่นับครับต้องลง mark
จริงป่ะ
ต้องลงเลย
เดี๋ยวผมต้องไปดูตรง mark ก็ดิ
ครับดูได้เลยครับ
นะครับรับแล้วนะครับ ต้องให้ลง mark นี้ ให้ลง mark นี้เท่านั้น ถ้าไม่ลงไม่นับ เท่านั้น
ย่อๆส่งมารับย่อส่งไปเอ๊บ เอาปากรับอ่ะเดี๋ยวตีใส่ปากให้ เอ๊บ ไม่มีเสียงแล้วนะระวังปากนะดิ้นนะ เอ๊บ แล้วใส่แขนไปทางนู้นทำไมไม่เข้าใจ อ๋อตอนรับบอลคิดหรือเปล่า เอ๊บ สักแต่ว่ารับดิ เอ๊บ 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 และ เอ๊บ
คนคนละกี่ยก
ยกเดียวค่ะ แต่ว่าสองฝั่ง
ยกเดียวสองฝั่ง ยกยกหนึ่งกี่ลูก
สิบห้าค่ะ
สิบห้าลูก
เราทำยัง สองคนเอเอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ ฮันเดอร์ไปไหนเอาฟังก่อนทูแฮนเดอร์ไปไหน ทูแฮนเดอร์ไปไหน ตรงนี้นะไม่ใช่แผ่นขาวตรงนู้นนะ แผ่นขาวตรงนู้นโต๊ะโค้ช รู้เรื่องนะ เอ๊บ เอ๊บ ไปแผ่นขาวทำไมแผ่นน้ำเงินตรงนี้ เอ๊บ
รับลูกบอลไปประมาณร้อยลูกนะครับ เพิ่งได้สามเอง ต้องลงตรงนี้ ได้สามเอง ไม่ลง ตรงนี้ถ้าไม่ลงไม่นับ เฮ้ยโอ้ยนับไหมกี่นับไหม สี่แล้ว สี่แล้ว นี่น่า เท่าไหร่ละ
สองค่ะ
สองเองเหรอ สองเองเหรอ ใกล้ๆก็ไม่นับเหรอ
สาม
อ่าใกล้ๆนับไหมต้องเป๊ะเลยเหรอ อันนี้คือข้างบนคุณหญิงอยู่ข้างบนยาก
ครับ
ลงมาตีข้างล่าง
มุมมุมนะนี่นิดนึงก็จะ
ให้ได้ลงง่ายๆขึ้น
ง่ายขึ้น
ก็ยังไม่ได้
ก็ยังไม่ได้ครับ
ถ้าเป็นโค้ชล่ะ
ฮะ ก็ถ้าเป็นผมก็แบบนี้ก็หน้าหงายไปหลายคนแล้วครับ
เขาเหนื่อยนะเขาเหนื่อย
ก็ผมก็คนตีก็เหนื่อยนะครับ
แต่ถ้าตั้งใจ จะไม่เหนื่อยใช่ไหม
จะจะเร็วกว่านี้ถ้าใส่ใจตั้งใจจะเร็วกว่านี้
อืม
ถามคนตีเหนื่อยไหมครับตีอยู่คนเดียวก็รับสามคน
เออ
คนตีเหนื่อยกว่า
ใช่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 
ก็ถ้าเป็นผมตีผมเหนื่อยมากๆก็หน้าหงายครับ
แต่ก็ต้องคือก็คือต้องการให้เด็กทำได้
ใช่ใช่ครับผม
เท่าไหร่ละ
หนึ่งค่ะ
ฮะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งนะอ๋อนี่ชุดใหม่ใช่ไหม อ๋อหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ต้องให้ลงนี่ครับต้องให้ลงนะอ่าต้องให้ลงนี่นะ
ไม่เอาบอลขึ้นเลยอย่าปล่อยบอลหลุดง่ายๆดิเก้าเอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ
นี่ก็ได้ได้แรงงานจาก ผู้ปกครองเด็กนะเนี่ย เขาดัดแปลง หาเศษไม้เหลือๆที่งัดมาจากข้างบนที่เป็นตู้ที่มันเสียแล้วครับ เอามาทำ
มาทำตู้ดิเหรอโอ้ย
ครับเอามาทำแล้วแล้วตอนนี้ก็จะมี
ฮอก
เอ่อ ผู้ปกครองเด็กครับพี่เฟิร์สเขาติดต่อเดี๋ยวเขาจะมาทำให้ใหม่ให้สวยงามกว่านี้
อืม ไอ้ฮอกรับผิดชอบอะไรไม่เหรอ ฮะแน่แน่ทำเป็นไม่ว่างเลย
เอาแล้วลูกออกมาแล้ว
สีงามอลามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเห็น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เรานี้ควรสร้างเมืองกิจพยายามเยียดไม่ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเชียร์เอาชัยไม่หวั่นหวาดเพื่อพวกเราเรานักเรียนสวนกุหลาบใจมันคงซื่อตรงองอาจไม่ยอมคลาดว่าผู้ใด สีงามอลามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเห็น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย